เป็นไง
เออขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วนะขณะนี้เรากำลังจะหมุนควงสว่าน Spinning Meditation ด้วยการถ่ายกำลังของ พลังจักรวาลผ่านตัวเรา ตัวเราก็จะเบา แล้วก็ให้พลังจักรวาลเนี่ยผ่านสะดือเรา มันจะกระตุ้นให้สะดือเราเนี่ย แกว่งโดยธรรมชาติ เราก็ใช้เวลาสะสมพลังงานสัก ระยะหนึ่งร่างกายก็จะ ค่อยๆแกว่งมากขึ้น จุดที่เราถ่ายขณะนี้เพื่อไว้เป็นที่ระลึกคือเรามาถึงที่ Zion National Park แล้วก็มันก็จะค่อยๆหมุน ท่านก็ลุกขึ้นแล้วก็เอาวิวข้างหลังเป็นฉากให้หน่อยนะครับ ท่านเดินหน่อยท่านเดินหมุนรอบตัวผมนะ นะครับพอเราปล่อยไปมากๆมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ ท่านก็เดินไปรอบๆวิวขอบๆให้ด้วยดูด้วยนะครับ การหมุนอย่างเงี้ยเป็นการศึกษาที่ไปเรียนที่ประเทศไต้หวันมา เขาใช้วิธีการหมุนอย่างเงี้ยรักษาโรคมะเร็ง โดยหมุนวันละ3 ชั่วโมง เช้าชั่วโมงครึ่งบ่ายชั่วโมงครึ่ง ก็จะเป็นการปรับสมดุลร้อนเย็น โดยที่ไม่ต้องกินยา